เคยประหยัดแรงงานได้ไวแล้วก็ไม่ต้องจ้างเขาไงดีมากไม่ต้องลุยหลม
คือเริ่มอายุมากแล้วเราก็คิดว่าเราทำอย่างนั้นต่อไปไม่ไหวแล้วเราต้องหาอะไรทดแทนแรงงานร่างกายเราจะได้ <laughs> ไม่โทรมไปยิ่งกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ประหยัดยาด้วยเราไม่ต้องแบกถังเหมือนแต่ก่อนนึกจะฉีดอะไรฉีดได้เลยประหยัดแรงเราได้เยอะเนี่ยมีเวลาทำอะไรได้หลายอย่างถ้ามีโดรน
มันตอบโจทย์กับพืชที่เราฉีดนะครับ
ประหยัดแรงประหยัดแรงด้วยประหยัดเวลาด้วยแล้วก็มันก็ได้ผลดีครับ
มานี่ไปบินให้โอ้ถูกใจอยาก ได้ตัวนี้แหละ
ดีครับบินต่ำได้ลมเบาอะไรเงี้ยครับเข้าไม่ค่อยล้มอะไรเงี้ยครับ
บินได้ต่ำยาก็ออกโอเคดีลมก็เบาแบตก็ทนบินได้หลายรอบ
ผมก็ว่าตัวนี้ดีกว่าคนเนี่ยประสิทธิภาพดีกว่าครับพยายามขยายกว้างแล้วมันลงเป็นฝอยดีอ่ะ
ทำนากันเยอะทุกบ้านทำนามีส้มแล้วก็ต้องมีโดรน
มีกันอีกเยอะครับโดรนนะครับน่าจะเติบโตไปอีกครับ
อนาคตผมว่าก็ต้องน่ามีทุกบ้านเพราะมันสะดวกสบายขึ้นนะครับ
ต้องมีแทบทุกหลังคาแหละเดี๋ยวกูก็จะซื้อมั่งเดี๋ยวมึงเอาได้กูก็เอาได้สักวันผมคิดว่าต้องมีแทบทุกหลังคาแหละครับเหมือนรถส้มแหละ เคยประหยัดแรงงานได้ไวแล้วก็ไม่ต้องจ้างเขาไง ดีมากนี่ไม่ต้องลุยหลม <laughs> ลุยหลมลุยตมยืนอยู่บนแห้งไงเดี๋ยวก็มาหาเราเองเนี่ยดีตรงนี้ครับ
ประหยัดยาด้วยแล้วก็เราไม่ต้องแบกถังเหมือนแต่ก่อนนึกจะฉีดอะไรฉีดได้เลยประหยัดแรงเราได้เยอะเนี่ยมีเวลาทำอะไรได้หลายอย่างถ้ามีโดรนนะครับ
มันก็ช่วยลดภาระหน้าที่เราที่จะต้องทำงานหนักๆให้มันเบาขึ้นเนี่ยเมื่อก่อนแบกถังคือเริ่มอายุมากแล้วอะ เราก็คิดว่าเราทำอย่างนั้นต่อไปไม่ไหวแล้วเราต้องหาอะไรที่มันทำทดแทนแรงงานร่างกายเราจะได้ <laughs> ไม่โทรมไปยิ่ง <laughs> กว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
สบายขึ้นจาก เคยแบกถังสะพายจากทดลองที่ใช้จริงครับคือมันตอบโจทย์กับพืชที่เราฉีดนะครับพืชข้าว
หนึ่งก็ประหยัดเวลา เวลาพ่นเวลาฉีดเนี่ยครับประหยัดแรงประหยัดแรงด้วยประหยัดเวลาด้วยแล้วก็มันก็ได้ผลดีครับ
อยากได้มาหลายปีแล้วเห็นมานี่ไปบินให้โอ้ เขาท่า มันเป็นฝอยดีครับ ละอองดียาไม่ออกเยอะ คือออกเยอะแล้วมันเป็นฟองละเอียดดีไง ถูกใจตรงนี้แหละอยาก ได้ตัวนี้แหละ
ดีที่ชอบตรงเจนวายตรงที่ว่ามันใช้น้ำน้อยเนาะมันทำให้ตัวยามันเข้มข้นขึ้น
ไปดูนะครับที่มานิดนะครับ บิน แล้วที่นี่ก็อยากได้ครับดีครับบินต่ำได้ลมเบาอะไรเงี้ยครับ เข้าไม่ค่อยล้มอะไรเงี้ยครับ
ตัวใหญ่แบกน้ำหนักได้เยอะ ฉีดได้เยอะจริง แต่เปลืองแบตกว่าตัวเล็ก ฉีดน้อย ก็เราก็ขึ้นมา4 รอบ 5 รอบเราก็เปลี่ยนแบตครั้งหนึ่ง ก็คิดว่าดีกว่า
ตัวเล็กคือแบบ เรื่องแรงลมอะไรเงี้ยครับ เราชอบตัวเล็ก คือบินได้ต่ำคือข้าวไม่ล้มอะไร ว่าเป็นตัวใหญ่ จะทำให้ข้าวล้มอะไรประมาณนี้
บินได้ต่ำ ยาก็ออกโอเคดีลมก็เบา แบตก็ทน บินได้หลายรอบ
ผมก็ว่าตัวนี้ดีกว่าคนเนี่ย ประสิทธิภาพดีกว่าครับ พยายามขยายกว้างแล้วมันลงเป็นปล่อยดีอ่ะ คนฉีดมันไปไม่ถูกอย่างนี้ซะเนี่ย นี่ดีกว่า
ประทับใจหนึ่งก็คือ การบริการหมายถึงการเป็นอะไรนิดหน่อยเราโทรหา แป๊บแล้วเขาก็รับเขาก็มีวิธีแนะนำทำให้เราผ่อนคลายมันไม่ต้องเครียดไงเพราะเราอะไรเราก็ไม่เป็นจะเริ่มต้นเราไม่เป็นอะไรเลยอะพอมันเกิดปัญหาปั๊บเราโทรไปปั๊บเขาก็แนะนำให้เรารู้สึกผ่อนคลายว่าเราค่อยๆตาม ทำตามที่เขาบอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็สบายใจขึ้นประทับใจตรงนี้
ประทับใจตรงที่ว่า บริการหลังการขายครับก็ดีครับถามอะไรก็ตอบหมด
และอีกอย่างโดรนเจนวายนี่มันราคาที่มันพอแตะต้องได้เนอะเพราะว่าราคามันไม่แพงเกินอะเราก็ซื้อมาใช้ส่วนตัวได้ไม่ต้องเน้นรับจ้างก็ได้
น่าจะเป็นเรื่องต้นทุนแบตเตอรี่นะครับ ที่ผมมองการซ่อมบำรุงอะไรเงี้ย
ราคามันก็ไม่ได้สูงจนเกินไปด้วย
คือแบบสบายๆอ่ะ เราไม่ต้องเป็นหนี้ใครครับ
กว่าผมจะซื้อเจนวายผมก็ศึกษามา มากหลายๆบริษัทเนาะแต่ว่าคนที่อยากจะได้โดรนเนี่ย ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจวันนี้พรุ่งนี้ ให้ดูศึกษาดูดีๆก่อนว่าอันไหนที่ว่ามันตอบโจทย์จริงๆเนี่ยสำหรับเราอะแล้วเราต้องการซื้อไปทำอะไรตรงนี้ รับจ้างหรือว่าไปใช้ส่วนตัว ให้ศึกษานานๆหน่อยก่อนตัดสินใจซื้อ
เราก็จะซื้อแบบเน้นมาใช้ของตัวเองครับ ก็จะซื้อตัวโตนะก็ราคามันสูงครับนี่ซื้อราคาแค่นี้ก็ พอไม่แพงมาก
ก็ก่อนจะตัดสินใจซื้อก็ ศึกษาดูก่อนนะครับ ศึกษาดูค่ายนู่นค่ายนี้หลายๆค่ายมาเปรียบเทียบกันว่า อันไหนจะ ใช้ดีใช้ ทนค่าซ่อมเองได้ไหมอะไรไหม อย่างตัวใหญ่ๆก็ตกทีก็ค่าซ่อมเท่าไรอะไรยังไงแบตเป็นยังไง ก็ให้ศึกษาดูก่อนนะครับ
ก็อยู่ที่บุคคลนะครับว่า ต้นทุนสูงหรือว่าอยากคนมีตังค์น้อยว่างั้นเถอะเนาะคุณเอาตัวโตๆอะไรเงี้ยอย่างผมเปรียบเทียบว่า มีทุนน้อยก็เอานี่แบบไม่ต้องเป็นหนี้ใครไง ก็ลองคิดดูมานานแล้วอะมองดูกันนานๆหน่อย คนที่ว่าอยากได้อะ
ทำนากันเยอะ ทุกบ้านทำนาก็ต้อง มีส้มแล้วก็ต้องมีโดรน
น่าจะมีกันอีกเยอะครับโดรนนะครับ เพราะว่าเขาทำงานกันเยอะครับ น่าจะ เติบโตไปอีกครับ
อนาคตผมว่าก็ต้องน่ามีทุกบ้านนะครับ เพราะ มันสะดวกสบาย ขึ้นแล้ว
ต้องมีแทบทุกหลังคาแหละก็เดี๋ยวกูก็จะซื้อมั่งเดี๋ยวมึงเอาได้กูก็เอาได้อะไรเงี้ยครับสักวันผมคิดว่าต้องมีแทบทุกหลังคาแล้วครับ เหมือนรถส้มแหละ
ใจของชาวเกษตรต้อง KASET GEN-Y นวัตกรรมฝีมือไทย ขวัญ ใจพืชพันธุ์ทางใบ ต้องใช้คู่โตคู่โดรนคู่ใจ ใช้โดรนพ่นลดแรงงาน และใช้คู่โตเพิ่มผลกำไร พืชพันธุ์สวยงามดังใจ เกษตรยุคใหม่ ยิ่งใช้ยิ่งรวย พืชพันธุ์สวยงามดังใจ เกษตรยุคใหม่ ยิ่งใช้ยิ่งรวย